สวัสดีค่ะ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปนี้สุภนุชจะมาชวนทำเมนูของหวาน เป็นเผือกกับมันม่วงกวนเข้าด้วยกันค่ะ มีความอร่อยนุ่มละมุนลิ้นมากๆ หวานน้อย สามารถนำไปทำไส้ขนมต่างๆ หรือจะโรยด้วยน้ำกะทิสักเล็กน้อย แค่นี้ก็จะได้ของหวานที่อร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ใช้เวลากวนเพียง 15 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ มาชมวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลย สุภนุชได้ที่นึ่งซิลิโคนมานะคะ ราคาไม่แพงค่ะ สามารถปรับระดับได้ 3 ระดับ จะนำนึ่งในหม้อหรือนึ่งในกระทะก็ได้ค่ะ สุภนุชซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่าเรเว่ในเยอรมนีค่ะ ราคาประมาณ 12 ยูโร 90 ใช้ประโยชน์ได้คุ้มมากๆเลยค่ะ มาเตรียมนึ่งเผือกและมันม่วงกันเลยค่ะ นำเผือกและมันม่วงที่ล้างทำความสะอาดและหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ ชั่งน้ำหนักให้ได้ 500 กรัม จะใช้อย่างละครึ่ง หรือจะใช้มันม่วงมากกว่า หรือเผือกมากกว่าก็ได้ตามต้องการ นึ่งด้วยไฟแรง 10 นาที เผือกและมันม่วงก็สุกค่ะ แล้วจะนำมันม่วงและเผือกที่นึ่งสุกแล้ว เทใส่ลงไปในกระทะสำหรับกวน เติมน้ำตาลทรายลงไป 125 กรัม เกลือ 3 กรัม น้ำมันพืช 25 กรัม แล้วก็ตามมาด้วยกะทิ 125 กรัม ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เนียนเข้าด้วยกัน เมื่อปั่นส่วนผสมทั้งหมดจนเนียนเข้ากันดีแล้ว จะนำไปกวน ใช้ไฟกลางในการกวน กวนไปเรื่อยๆ อย่าหยุดมือในการกวนนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ไหม้ได้ เมื่อกวนไปจนกระทั่งถึงนาทีที่ 10 เติมเนยจืดลงไป 25 กรัม แล้วก็กวนต่อไปอีก 5 นาที กวนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเนยละลายจนหมด เมื่อกวนจนครบ 15 นาทีแล้วก็จะได้ความหนืดแบบนี้เลย ปิดไฟยกขึ้น แล้วพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ สุภนุชจะตักใส่ถ้วย ปาดด้านหน้าของเผือกกวนและมันม่วงให้เรียบ แล้วก็จะปิดพลาสติกแรปไว้ รอจนกระทั่งเย็นนำเข้าตู้เย็นเก็บไว้ สามารถอยู่ในตู้เย็นได้ประมาณ 1 สัปดาห์ หรือถ้านำแช่แข็งจะอยู่ได้ 6 เดือนเลยค่ะ ถ้าจะนำไปปั้นเป็นไส้ขนมก็จะต้องใส่ตู้เย็นไว้รอจนกระทั่งเซ็ตตัวและแข็งเป็นก้อนปั้นได้ค่ะ มาทำในส่วนของกะทิสำหรับราดเผือกและมันม่วงกวน ใส่กะทิลงไป 70 กรัม เกลือเศษ1/8ช้อนชา แป้งข้าวเจ้า ครึ่งช้อนชา ค่อยๆกวนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วจึงเปิดไฟ ตั้งไฟกลางค่อนข้างอ่อน คนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกะทิเริ่มข้นขึ้น ไม่ต้องรอให้เดือดมากนะคะ ปิดไฟยกขึ้นได้เลย มาจัดจานเผือกมันม่วงกวนเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักเผือกและมันม่วง ใส่ในถ้วยที่รองด้วยพลาสติกแรป แล้วคว่ำถ้วยลง จากนั้นก็จะใช้แก้วกดลงไปให้รอบๆ เพื่อให้ตรงกลางเป็นช่องว่างสำหรับที่จะใส่น้ำกะทิค่ะ ตักน้ำกะทิราดลงไปในปริมาณความชอบ แล้วตกแต่งด้วยดอกไม้ที่กินได้สักเล็กน้อย จะใช้ดอกไม้แบบไหนก็ได้ Suppanuch ใช้ดอกไม้กินได้ที่ขึ้นในสวนหลังบ้าน นำมาตกแต่งแค่นี้ก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูเผือกและมันม่วงกวนจะได้รสสัมผัสทั้งสองอย่าง ทั้งความเหนียวนุ่มของเผือก และสีที่สวยงามของมันม่วง Suppanuch อยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำตามเลยค่ะ อร่อยนุ่มละมุนมากๆเลย ใครที่ยังไม่เคยลองทำตามในแบบนี้ สามารถทำตามได้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีค่ะ